เสียงที่มีอยู่นั้นอาจจะเบาไป เราสามารถจะนำมาตัดต่อโดยการเร่งเสียงให้ดังขึ้น ด้วยโปรแกรม Audacity ให้เปิดโปรแกรม Audacity ขึ้นมาจากนั้นก็ลากไฟล์เสียงมาใส่ที่หน้าต่างของโปรแกรม การจะเร่งเสียงให้ดังขึ้น ให้คลิกไปที่เมนู Effect แล้วก็เลือกไปที่ Amplify จากนั้นก็มาเลื่อนสไลด์ไปทางด้านขวา แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกหน้า Allow Clipping แล้วก็คลิก Preview เพื่อฟังเสียงว่าเสียงนั้นมันดังพอกับความต้องการของเราหรือเปล่า
PowerPoint ใน Office 2007 นั้นหากต้องการจะบันทึก Background
ถ้ายังเบาไปเราก็คลิกเลื่อนไปทางด้านขวา หากดังไปเราก็เลื่อนมาทางด้านซ้าย เมื่อพอใจกับความต้องการแล้ว คลิกปุ่มโอเค เราก็จะพบว่าเสียงนั้นจะดังขึ้น โดยจะเห็นว่าคลื่นเสียงนั้นจะมีขนาดสูงขึ้น แล้วก็คลิกปุ่ม play เพื่อลองฟังเสียงหลังจากที่เราได้ปรับเร่งเสียงขึ้นมาแล้ว
ยังสไลด์ที่ต้องการจะบันทึก Background